วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวสินค้าเป็นตัว ปั๊มน้ำนะครับ นี้จะเป็น SOP นะครับ039นะครับผม อันนี้จะเป็นไฟ DC นะครับ24 โวลต์นะครับ กินไฟที่80 วัตต์นะครับ แรงดันสูงสุดอยู่ที่9 บาร์นะครับโฟลเรตอยู่ที่ 5.5 ลิตรต่อนาทีนะครับ อันนี้ผมต่อจากแผงโดยตรงนะครับ เป็นแผง ดันแผงมาประมาณ18-19 โวลต์นะครับ นี่ก็จะเป็นแผงนะครับ130 วัตต์นะครับ นี่นะครับแผง130 วัตต์เป็นของ Suntech นะครับแม็กโวลต์นะครับประมาณ20กว่าโวลต์นะครับกระแสอยู่ที่7 แอมป์ นี่เราก็จะส่งน้ำขึ้นไปนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ10 เมตรนะครับผม ตัวปั๊มดูดประมาณ เมตรหนึ่งนะครับฝั่งดูด 2,010 นะครับ นี่เราก็จะมาเริ่มสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับดันน้ำขึ้นได้นะครับ10 เมตร ในแนวสูงนะครับ แนวราบก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับน่าจะส่งได้สักประมาณ 50-60 เมตรขึ้นไปนะครับผม นี้กินกระแสอยู่ที่ประมาณ 1.2.3 แอมป์นะครับ โวลต์ที่ทำงานขึ้นไปอยู่ที่ 17 โวลต์ถึง 24 นะครับ เนี่ย ต่อน้ำที่ได้นะครับส่งก็ตกลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น SOP039 นะครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ดัดแปลงใช้กับ พืชผักสวนครัวเล็กๆนะครับ หรือไปประยุกต์ใช้ในภาคเกษตรต่างๆนะครับ ต่อกับแผง โดยตรงหรือว่าจะเป็น มีพวกแบตเตอรี่ด้วยก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่าย 2 กว่าๆนะครับ นี่ก็ปั๊มก็ทำงานได้ดีนะครับผม ให้ดีควรจะมีเช็ควาล์วฝั่ง ออกด้วยนะครับผมเพื่อป้องกัน การน้ำไหลย้อนกลับนะครับ นี้ผมก็จะมานำเสนอไอตัวปั๊ม SOP039 นะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม